สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Point to Point กันอีกเช่นเคยนะคะและเมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2559 ณ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีก 2016 นะคะในรอบชิงแชมป์กลุ่ม A ระหว่างทัพนักตบลูกยางสาวทีม Rapid Women บางกอกกล๊าส VC ที่เก็บชัยชนะรวดทั้ง 2 นัดมี 6 คะแนน มีคิวลงสนามพบกับทีมไอเดียขอนแก่นที่มี 6 คะแนนเท่ากัน ด้านโค้ชโจ้กิติพงษ์พรชาติยิ่งชีพเฮดโค้ชของทีมเลือกส่งผู้เล่น 6 คนแรกลงสนามนำโดยสุทัศตาเชวหลิม ปลื้มจิตถินขาว จอแดนอลิซาเบธสกอต คาริน่าคาวเซอร์ จุฑารัตน์มุนตรีพิลา พรพันธ์เกิดปราด และที่คำพรช้างเขียวเป็นตัวรับอิสระ เริ่มเกม BGVC ออกสตาร์ทได้แน่นอนกว่าค่ะ ขึ้นนำไปก่อน 8-6 ด้านไอเดียเร่งแก้เกมโดยอาศัยจังหวะขึ้นตีไหลหลังของทัดดาวนึกแจ้ง ไล่ทำแต้มจี้ แต่ด้านหลังของ BGVC ยังคุมเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นนะคะ ก่อนจะขยับทิ้งห่าง 16-10 กลางเซต BGVC บอลแรกเริ่มมีปัญหาเล็กน้อยและสมาธิเริ่มไม่นิ่ง ทำให้ไอเดียอาศัยเกมบล็อกเหนียว เร่งทำคะแนนตีตื้น 18-21 ก่อนที่ปลายเซต BGVC จะกลับมาใช้จังหวะเสิร์ฟของสุทัศตาเชวหลิม ปิดเซตแรกตบเอาชนะไอเดียขอนแก่นไปด้วยคะแนน 25-21 BGVC ขึ้นนำ 1-0 เซต BGVC เปิดเซต2ด้วยความแน่นอนนะคะและนำห่างไปก่อน 8-2 ไอเดียบอลแรกเริ่มเสียหลักและตีเสียเองต่อเนื่องทำให้ BGVC เร่งเครื่องโดยอาศัยบล็อกเหนียวของจอแดนและสุทัศตาพาทีมทำคะแนนไหลห่าง 16-5 ปลายเซต BGVC ยังคุมความได้เปรียบนะคะทำให้บอลแรกของไอเดียเกิดปัญหาเปิดโอกาสให้ BGVC อาศัยเกมรุกที่หลากหลายจบเซตที่ 2 ไปอย่างไม่ยากด้วยคะแนน 25-10 BGVC นำห่าง 2-0 เซต มาถึงเซตที่ 3 ค่ะ ไอเดียพยายามแก้ไขเกมรับ แต่ BGVC ยังรุกหนักต่อเนื่องและทำแต้มได้เปรียบ 8-5 เกมของทั้งสองทีมเริ่มโต้รับกันมากขึ้นนะคะ แต่ถึงแม้ไอเดียจะอาศัยจังหวะขึ้นตบบอลสั้น และบอลโค้งขยับทำแต้มจี้ 11-19 เกมรับของ BGVC ก็ยังคงเหนียวแน่นมากขึ้นค่ะ ก่อนที่จะปิดเซตสุดท้าย BGVC ตบเอาชนะไอเดียขอนแก่นไปด้วยคะแนน 25-16 สรุปผลทีมบางกอกกล๊าส วีซีตบเอาชนะทีมไอเดียขอนแก่นไปอย่างขาดลอย 3 เซตรวด ด้วยคะแนน 25-11 25-10 และ 25-16 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย และสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีก 2016 รอบรองชนะเลิศทีมบางกอกกล๊าส วีซี มีคิวลงสนามพบทีมที่ 2 สาย B ระหว่างนครราชสีมาและสุพรีมชลบุรีอีเทคในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกา
ก็วันนี้นะคะก็เราก็เจอไอเดียขอนแก่นเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนกันแต่ว่าเราก็แก้เกมมาเตรียมที่จะมาสู้แล้วอะค่ะก็ดีทุกคนมาเหมือนกันหมดทั้งบอลเสิร์ฟวันนี้ก็เสิร์ฟดีค่ะทำให้บอลแรกของเขาอะแบบ ประสิทธิภาพแบบไม่เยอะเราก็เลยแบบ จับทางบอลได้ไม่ค่อยได้บล็อกสั้นอะไรเงี้ยก็จับบอลโค้งเอามันก็ง่ายกว่าก็คิดว่าวันนี้ใน3วันคิดว่าวันนี้ ไม่ดีที่สุดใน3วันคิดว่าบอลแรกค่ะบอลแรกไม่เข้าทำให้บอลสั้นมันถ้าบอลแรกไม่เข้าเนี่ยคือบอลสั้นเขาก็เล่นยากใช่ถ้าบอลแรกเข้าบอลแรกได้ดีกว่านี้พี่หน่องกับพี่น่าจะสบายกว่านี้ค่ะนครราชสีมาก็ เขาก็เล่นดีค่ะนักกีฬาเขาสูงด้วยแล้วก็ได้พี่ออนมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็สู้เต็มที่ค่ะ เต็มที่อยู่แล้วไม่กดดันนะคะฝากถึงแฟนๆ BG ด้วยนะคะขอให้มาเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
สำหรับเกมวันนี้ก็โอเคมันก็เหมือนกับว่าชิงกันเป็นที่หนึ่งในสายฮะเพื่อเราต้องไปเจอที่สองฝั่งนู้นอะไรเงี้ยงั้นเราก็ เตรียมความพร้อมมาดีฮะเพราะเราเจอไอเดียขอนแก่นบ่อยแล้วนะนักกีฬาทุกคนก็รู้เราก็รู้ว่าเขาเล่นยังไงจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเรื่องการรับเสิร์ฟอะไรมันเขาจะเปลี่ยนลิเบโร่มาแต่เราวันนี้เราเสิร์ฟได้ดีทุกคนฮะเสิร์ฟได้ตามเป้าที่เราวางไว้ว่าต้องจี้ใครอะไรยังไงฮะงั้นวันนี้ก็ถือว่าผลงานออกมาได้ดีครับนะทุกคนทำได้ดีมากเลยฮะวันนี้ถือว่าสุดยอดครับวันนี้ทุกคน เล่นในแบบโอ้ฟอร์มนะมหาเทพลูกเนี้ยนะ วันนี้มันดูแล้วมันเฉลี่ยกันหมดนะเพราะว่าเราได้เรื่องการเสิร์ฟเยอะ นะวันนี้เราเสิร์ฟได้หลายลูกไม่ว่าจะเป็นคาริน่าเสิร์ฟได้หลายลูกมากเลยวันนี้เสิร์ฟ ace เสิร์ฟหลายๆลูกก็ มันเฉลี่ยกันนะวันนี้คิดว่าฮะคิดว่าทุกคนเล่นเป็นทีมมาวันนี้อ่านได้คนละนิดคนละหน่อยเขาเนี่ยก็บวกกันรวมกันเข้าไปแต่อย่างที่บอกว่าเรา เสิร์ฟดีวันนี้เราได้จากการเกมเสิร์ฟได้เยอะฮะและเราก็เล่นง่ายครับพรุ่งนี้เรายัง ไม่แน่ใจว่าเราต้องเจอใครฮะก็ต้องดูผลตอนเย็นไว้ก่อนงั้นเราก็เจอใครก็ได้ฮะไม่อะไรไม่ว่าจะเป็นสุพีมหรือว่าจะเป็น โคราชฮะเพราะเราเตรียมเราพร้อมอยู่แล้วฮะเราพร้อมนะถ้าเรา บอกว่าเรา ต้องเต็มที่อ่ะฮะไม่ต้องกลัวนะ ทุกคนพร้อมแล้วฮะมุ่งมั่นที่จะป้องกันแชมป์ครับ ฝากถึงแฟนๆ BGVC ทุกคนเลยครับมาเชียร์มาช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีม BGVC นะครับอีก2แมตช์ครับขอให้ทุกคน ทำเต็มที่ฮะอีกใบเดียวใบสุดท้ายฮะขอให้ทุกคนมากันเยอะครับผมขอบคุณมากครับ